เนต้าเดินหน้าต่อในประเทศไทย หลังบรรลุข้อตกลงรับวงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่น ล้าน เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านการเงินในประเทศไทย อี พี นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งข่าวใหญ่ในวงการยานยนต์ของไทยจากค่าย Neta Auto ซึ่งล่าสุดทาง Neta Auto ประเทศไทยได้มีการจัดประชุมตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในปี สองห้าหกแปด ในงาน Neta Auto Thailand สองพันยี่สิบห้า Dealer Conference ซึ่งมีตัวแทนจำหน่ายถึง หกสิบหก แห่งจากทั่วประเทศ พร้อมพันธมิตรทางธุรกิจจากสถาบันการเงิน และผู้บริหารระดับสูงจาก hozon โดยปีนี้นะครับทาง Neta Auto Thailand ได้เผยถึงกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจของ Neta ในประเทศไทยโดยตั้งเป้าหมายยอดขายกว่า หนึ่งหมื่น คัน และจะขึ้นเป็นแบรนด์รถยนต์พลังงานใหม่อันดับสองของประเทศไทย มีการประกาศแผนระยะยาว ห้า ปีของ Neta ประเทศไทยนะครับ โดยเน้นย้ำการปักหลักการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย และไฮไลท์สำคัญนะครับ ทาง Neta ได้มีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือเชิงกลยุทธ์สำคัญ สี่ ฉบับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Neta Auto Thailand และบริษัทบางชัน General Assembly ได้ลงนามข้อตกลงความร่วมมือการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศ มีเป้าหมายเพื่อผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในไทยอย่างต่อเนื่อง การลงนามข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทนิสสันลีสซิ่งประเทศไทยจำกัดหรือ เอ็น แอล ที เอช ในการรับวงเงินสินเชื่อ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านการเงินในประเทศไทย การลงนามร่วมมือกับบริษัท เอช เค Solar Technology เพื่อพัฒนาระบบซัพพลายเชนอะไหล่ในประเทศไทย สนับสนุนเงินทุนจำนวน ห้าร้อย ล้านบาท โดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและการจัดการอะไหล่ และการร่วมมือกับกรุงไทย Automotive Industry เพื่อตั้งศูนย์บำรุงรักษาแบตเตอรี่ สาม แห่งในประเทศไทย รองรับการซ่อม หนึ่งพัน ชุดต่อปี และยกระดับบริการหลังการขาย และก่อนหน้านี้นะครับ ทาง Neta ก็ได้ออกมาโต้ข่าวลือในโลกออนไลน์ว่าทาง Neta นะครับกำลังจะยุบทีมวิจัยและพัฒนาหรือทีม อาร์ แอนด์ ดี หลังจากบริษัทประสบปัญหาทางการเงิน และความไม่ชัดเจนของนักลงทุน โดยทางบริษัทนะครับก็ได้ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook Neta Auto Thailand ว่ากำลังดำเนินการปรับโครงสร้างองค์กร และปฏิรูปภายในอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพและการดำเนินงาน มุ่งเน้นธุรกิจหลักอย่างเต็มที่ ด้วยเป้าหมายในการเพิ่มความสามารถการแข่งขัน และเสริมความแข็งแกร่งเพื่อการเติบโตที่ยั่งยืนในอนาคต ซึ่งประเทศไทยนะครับก็ถือเป็นตลาดสำคัญของ Neta Auto และมีฐานผู้ใช้งานเป็นจำนวนมาก ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคชาวไทยเป็นอย่างดี ซึ่งทาง Neta นะครับก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทย ก็ถือว่าคนที่ยังรออะไรจาก Neta อาจจะอุ่นใจได้อีกนิดหนึ่ง ว่าน่าจะไม่มีการลอยแพจากทาง Neta เร็วๆนี้แน่นอน และก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับว่าหลังจากปรับโครงสร้างและได้รับเงินทุนต่อแล้ว ทาง Neta จะไปในทิศทางไหน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is changed, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed ว่ากับเรา NEOTECH_THAILAND